สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับเลวานดอฟสกี้เนี่ยมีใจให้กับบาร์เซโลนาครับขอสัญญาไม่ต่ำกว่า 2 ปีนะครับโอ้โหมีใจให้กับบาร์ซ่าแล้วนะครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับศูนย์หน้าโปแลนด์เนี่ยมีความปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแต่ต้องได้รับข้อเสนอที่มีอายุมากกว่า 2 ปีเท่านั้น ก็คือถ้าต่ำกว่า 2 ปีเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้นะครับ เลวานดอฟสกี้ครับกำลังพิจารณาอำลาบาเยิร์นมิวนิกครับในช่วงซัมเมอร์นี้แม้สัญญาปัจจุบันเนี่ยมีอายุจนถึงปี 2023 แต่ศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์เนี่ยไม่พอใจที่สโมสรเนี่ยไม่ให้ความสำคัญครับเรื่องการต่อสัญญาใหม่เป็นลำดับต้นๆเลย สปอร์ตครับสื่อดังแห่งกาตาลุญญาครับรายงานว่าเลวานดอฟสกี้ครับมีความคิดเนี่ยที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในช่วงเวลาบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งของเขาและกุญแจสำคัญคือการต้องเป็นสัญญาระยะเวลาที่มากกว่า 2 ปีตามความต้องการของศูนย์หน้าโปแลนด์นะครับ รายงานข่าวระบุอีกนะว่าตัวแทนของเลวานดอฟสกี้เนี่ยเริ่มต้นพูดคุยกับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากได้รับข้อเสนอจากต้นสังกัดบาเยิร์นมิวนิกครับในการขยายอายุสัญญาจากเดิมเพียง 1 ปีเท่านั้นสร้างความไม่พอใจให้กับศูนย์หน้าวัย 33 ปีและเชื่อว่าช่วงเวลากับเสือใต้จะยุติลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจัยสำคัญครับของการย้ายไปบาร์เซโลนาเนี่ยนอกจากข้อเสนอที่เลวานดอฟสกี้เนี่ยต้องการอายุสัญญา 3 หรือ 4 ปีแล้วค่าตัวในการย้ายออกจากบาเยิร์นเนี่ยก็ถือเป็นปัญหาสำคัญเพราะถึงแม้อายุสัญญาจะเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายแต่เสือใต้ต้องการค่าตัวเนี่ยไม่น้อยกว่า 65 ล้านยูโรนะครับอันนี้ก็เป็นค่าตัวของเลวานดอฟสกี้นะครับที่เสือใต้ถ้าขายออกไปเนี่ยเขาก็อยากได้ไม่ต่ำกว่า 65 ล้านยูโรนะครับที่จะต้องการค่าตัวของเลวานดอฟสกี้เพราะโอ้โหฟอร์มแจ่มขนาดนี้นะครับถ้าปล่อยไปแบบถูกๆก็ไม่คุ้มกับราคาที่เสือใต้จะได้รับนะครับก็คือเลวานตอนนี้แอบเลนะครับก็บาร์ซ่าครับตามจีบมาเยอะครับตามจีบมานานครับแต่ต้องอยากสมหวังแล้วครับว่าอยากได้เลวานมาอยู่ใน ถิ่นคัมป์นูนะครับมาอยู่ในช่วงของโอ้โหบั้นปลายการค้าแข้งแล้วนะครับก็ฟอร์มแจ่มนะเป็นหัวหอกของบาร์ซ่าหน่อยก็ดีนะครับทุกคนคิดว่าไงครับลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าเลวานจะไปเมื่อไหร่สำหรับบาร์เซโลนาหรือจะไปจบกับทีมไหนหรือว่าจะต่อกับบาเยิร์นต่อนะมีสิทธิ์มากๆคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม